ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดลงพื้นที่ชายแดนด่านเจดีย์สามองค์ติดตามคดียางเถื่อนหลังจากทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าจับยางพาราเถื่อนของเพื่อนบ้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน โลมูลค่า สี่แสนสองหมื่น บาทรถของกลางสามคันเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันเอกพงษ์พัฒน์ ห้องศิลป์หลากผู้บังคับการกองพันทหารราบที่เก้าผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรี พันเอกสุรเดช เมฆนุวงศ์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ทหารประจำจุดตรวจช่องทางบ่อขยะว่ามีรถขนยางพาราเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาก่อนมุ่งหน้าสู่ด่านความมั่นคงบ้านน้ำเกิกจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจบ้านน้ำเกิกให้ทำการตรวจสอบพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วออกติดตามก่อนจะไปพบว่ารถดังกล่าวทั้งสามคันจอดหลบอยู่ในเส้นทางเขาน้ำตกตะเคียนทองหมู่ที่เก้าบ้านพระเจดีย์สามองค์ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีโดยรถทั้งสามคันคลุมด้วยผ้าใบอย่างมิดชิดเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณขอเข้าตรวจค้นรถสามคันทั้งหมดส่งกลิ่นเหม็นแรงพบเต็มคันรถทั้งสามคันน้ำหนักคันละประมาณ ห้าพัน กิโลกรัมรวมน้ำหนักรถทั้งสามคันโดยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันราคากิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาทรวมเป็นมูลค่า สี่แสนสองหมื่น บาทจึงได้เข้าทำการควบคุมและประสานหน่วยตรวจพืชเกษตรด่านสังขละบุรีกองการยางแห่งประเทศไทยด่านกักกันสัตว์ระหว่างประเทศจังหวัดกาญจนบุรีตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่ร้อยอสอำเภอสังขละบุรีทำการตรวจสอบก่อนจะนำคนขับรถและรถทั้งสามคันมาที่ด่านความมั่นคงบ้านน้ำเกิกเพื่อทำการอายัดรถยนต์และยางทั้งหมดไว้เพื่อทำการตรวจสอบที่มาของยางทั้งหมดจากการสอบถามคนขับรถทั้งสามคนในเบื้องต้นให้การปฏิเสธโดยอ้างว่ายางทั้งหมดเป็นยางในประเทศไทยโดยมีผู้ว่าจ้างพวกตนให้ไปส่งโรงงานยางพาราแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีและอ้างว่ารับยางมาจากสวนแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์เพื่อความชัดเจนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยที่เกี่ยวข้องได้นำคนขับรถทั้งหมดไปชี้จุดที่อ้างว่าไปรับยางซึ่งจากการลงพื้นที่ไม่พบร่องรอยของการนำยางทั้ง ห้าพัน กิโลกรัมมากองไว้ขณะที่สอบถามคนงานในสวนยางให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าในสวนไม่เคยมีการนำยางมากองไว้ในลักษณะที่คนขับรถกล่าวอ้างและการขนยางออกไปขายจะไม่มีการจ้างรถมาขนเพราะที่ผ่านมาจะใช้รถยนต์ของสวนขนยางไปขายเองในเวลาต่อมาคนขับรถทั้งสามคันได้รับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่ายางทั้งหมดเป็นยางที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยนำเข้ามาทางช่องทางบ่อขยะหมู่ที่เก้าบ้านพระเจดีย์สามองค์ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับบ้านไร่อ้อยเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาและได้รับค่าจ้างคันละ สองพันห้าร้อย บาทซึ่งในเช้าวันนี้พลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้เดินทางลงพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์เพื่อตรวจสอบการนำเข้ายางพารา จากประเทศเมียนมาไปยังประเทศมาเลเซียพร้อมซักถามขั้นตอนการนำเข้าและการตรวจสอบยางที่นำเข้าจากเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเจ้าหน้าที่กองการยางและเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าประจำด่านเจดีย์สามองค์ก่อนจะเดินทางไปยังช่องทางบ่อขยะเพื่อสอบถามเหตุการณ์จากทหารประจำด่านที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนเดินทางมาตรวจดูยางพาราทั้งสามคันที่เจ้าหน้าที่ทำการอายัดไว้ที่ด่านน้ำเกิ๊กก่อนจะเดินทางมาประชุมกับนายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลหลากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าพันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีนายปัญญานามสง่าผู้อำนวยการส่วนบริการด่านศุลกากรสังขละบุรีเจ้าหน้าที่กองการยางเจ้าหน้าที่เกษตรกรอำเภอสังขละบุรีก่อนจะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าได้กำชับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ให้มีความเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันการลักลอบนำยางเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยและได้สั่งการให้กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดเข้ามาร่วมในการสอบสวนขยายผลให้ทราบถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการลักลอบนำยางเถื่อนเข้ามาในประเทศหากพบว่าผู้ใดมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการคดีให้ถึงที่สุดขณะที่นายปัญญานามสง่าผู้อำนวยการส่วนบริการด่านศุลกากรสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสาเหตุที่ผ่านมามีการลักลอบนำยางจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายในประเทศไทยเนื่องจากขณะนี้ไม่สามารถขายยางได้ในประเทศเมียนมาเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบประกอบกับราคาที่ซื้อขายในเมียนมาอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทขณะที่ประเทศไทยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า บาททำให้มีคนบางกลุ่มลักลอบนำยางข้ามชายแดนมาขายในประเทศ
ก็ดีนะครับ ในวันนี้ได้มีการกำชับนะครับ เจ้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับ ขอให้มีความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็มีความ เข้มงวดในการปฏิบัติอย่างแท้จริงนะครับสำหรับการดำเนินการขยายผลในส่วนที่มีการ ยึดอายัดรถไว้บางส่วนนะครับ ที่ด่านน้ำเกลิกนะครับ ได้สั่งการให้ กองบังคับการสืบสวนนะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยขยายผลนะครับ ให้ทราบถึงว่ามีกระบวนการเกี่ยวข้องอย่างไร มีที่มาที่ไปของการนำเข้ามา ขายพื้นที่ตอนในอย่างไร และจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ และถ้าตรวจสอบแล้วมีความผิดนะครับ ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายทุกข้อหาครับ